ตอนเดียวซิ่งวิ่งหาเงินวันนี้ไอ้นำเสนอได้ All New D-Max เครื่อง สองพันห้า หนาโฉมหัวกระสุน สองพันสิบสี่ หนางวดถูกๆ เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย ครับพี่น้องนามาสวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมาได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับ เอาใจพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรกำลังมองหารถคอกรถตอนเดียวไปทำมาหากินค้าขายนะเอาไปแกงว่าแกควายเอาไปแต่งซิ่ง หรือจะเอาไปขนผลไม้ลากไม้เอาไปขนทานขนไม้ขนไหลคันนี้เลย All New รุ่นหัวกระสุน สองพันสิบสี่ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย ชมล้อแม็กเวลทั้งสี่เส้น ล้อล้นล้นล้อหลังแม็กแปดอ่าแม็กขนาด เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า มาพร้อมคอกสแตนเลสเสมอหลังเก๋งโอ้โห ไม่แสนเจ็ดนะเบาะหนัง เหยียบเพิ่นตัดสับระเบิดอีกแล้ว ซิ่งด้วยบรรทุกของได้ด้วยครับพี่น้อง นะ โอ้โหลบลบ โอ้โห เอาไปสร้างตัว ปีแรกผ่อน สี่พันเก้าร้อย พอนะกับ All New สีแดงเลือดหมู สีแดงแก้ว โอ้โห ไปไหนไปไหนจวดแห้ง เถือกเถือกปีแรกผ่อนแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นะ เป็นไงห้องเครื่องสเต็ปไล่ข้างอีกใส่ในเดิมๆนะครับนะวิ่งใช้งานยาวๆ สี่แสนเก้าพัน บาทราคาหน้าร้าน แต่ว่าเบิ่งมาจากออนไลน์ รับชมคลิปวิดีโอนี้โยแคปหน้าจอมา เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรกผ่อน สี่พันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนมาเดียวจัดได้ทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องมีคันเดียวหิบป้าจองผู้ใดที่กำลังเร่งอยู่นะรับชมคลิปวิดีโอนี้ถึงใจให้กำลังใจไอเสมง่ายๆพิมพ์คำว่างามกับไอเสมพิมพ์คำว่าสวยกับไอเสมพิมพ์คำว่าแก้วกับไอเสมเดี๋ยวไอเสมสุ่มแจกเสื้อให้ เอฟ ซี เช่นเดิมครับอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนเจอไอเสมใต้คอมเมนต์คลิปหน้าเดี๋ยวไอจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนครบวงจรต้องไอเสมรถซิ่งช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแก้ว